แล้วก็เปิดแอปนะครับ ใช้ Google Translate ผมใช้ตัวนี้นะ ตัวซ้ายนะครับ เปิดขึ้นมา เสร็จแล้วก็กดที่ขวาล่างครับ รูปกล้อง มันจะเปิดกล้องแบบส่องแบบไลฟ์เลย เสร็จปุ๊บกดเปลี่ยนภาษาข้างบนครับ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ตอนนี้เป็นญี่ปุ่นเป็นอังกฤษ เปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นเป็นไทยก็เลือกไทย ตอนนี้ก็ข้างซ้ายเป็นญี่ปุ่น ข้างขวาเป็นไทยแล้วนะครับ ก็ส่อง มันก็จะแปลให้สดๆเลย ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะใช้อันนี้ได้เนี่ย แล้วก็เวลาไปเจอร้านอาหารที่มันเมนูภาษาญี่ปุ่น แท็บเล็ต สั่งอาหารแบบนี้แล้วไม่มีภาษาอังกฤษก็มีมือถือ มีอินเทอร์เน็ต ใช้ Google Translate ช่วยชีวิตได้ครับ ค่อยๆดูไป แล้วก็จะรู้ว่าปุ่มไหนมันกดยังไง กดสั่ง อันนี้ขวาล่าง กดออเดอร์นะครับ ก็เอาตัวรอดได้ครับ